สวัสดีค่ะทุกคน มาทำกล้วยบวชชีกันค่ะ น้ำตาลปี๊บ เกลือ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะทุกคน ใส่ลงไปค่ะ ต้มให้เดือด ให้กล้วยนิ่มเลยนะทุกคน เราก็กะเอาค่ะทุกคนว่าเราทำมากทำน้อยแค่ไหน ตอนนี้กล้วยของเราก็นิ่มแล้วค่ะทุกคน ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ เคี่ยวให้น้ำกะทิเข้าเนื้อเลย เดี๋ยวเราค่อยไปชิมรสชาติทีหลังนะทุกคน ค่ะ กลิ่นหอมกะทิแล้วค่ะ เคี่ยวให้เข้าเนื้อก่อนสักหน่อยนะ นี่ทุกคน กล้วยบวชชีค่ะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ นะทุกคน ถ้าเราใส่กะทิ น้ำกะทิลงไปแล้วต้องเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ ตอนนี้กล้วยบวชชีของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สีสันน่าทานมากค่ะ ค่ะ ตักใส่ชามกันเลยค่ะ มาตักใส่ชามกันเลยค่ะ สีสันน่าทานมากค่ะทุกคน หอมกลิ่นกะทิค่ะ มาทานของหวานกันค่ะทุกคน สีสันน่าทานมากค่ะทุกคน มาทานกันค่ะ ค่ะ กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน